ต่อไปเนี่ย
แล้วมึงดูเขามอง
มึงห้ามทิ้งกูนะ
โอ้
ก็ดูดิ
ย
มึงดูแววตาเขา
มึงห้ามทิ้งกูนะ
เออ รู้แล้ว
มันรักเอยเตยหอมกันขนาดเนี้ย
เออต้องงี้ดิวะไอ้น้อง วันนี้มึงเลี้ยงป๊อกป๊อกกูด้วยบอก
เอ้ย
พ่อมึงเอาให้กูเยอะๆ
อย่าใกล้ชิด
กูรู้
มึงเนี่ย
กันขนาดนั้น
ว่ากูกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้
มึง
มึงเตะบอลมาโอ้โหเดี๋ยวตะคริวจะขึ้น
กูไม่เชื่อรอบนี้มึงตอแหลกูอีกใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ต่อให้กูต้องเดินตามมึงทั้งชีวิต แม่งก็ยังดีกว่าที่กูจะต้องเดินหนีไปจากมึงอีก
ไม่ได้นะคือเป็น feel เหมือนแบบ
ทำไมอ่ะ
ใจอ่อนแล้วอะดิ
ก็ใช่ไง
<laughs> คือมัน feel ว่า ก็ผัวหน้าตาดีอะเนาะ
<laughs> แล้วคือใจอ่อนเลยเหรอ อีเหี้ยมาก
เป่ายิงฉุบเอ้ามึงไม่ออกกระดาษอ่ะ
กูจะทำไปเพื่ออะไรกูไม่ได้อยากชนะมึงนี่
โอ้ยก็ไม่ให้กูได้ง้อมึงไง มาเป่ายิง
พี่ชินพี่ชินเลี้ยงหนมได้
เออ
น่ารัก
เปล่า
ไม่ได้
ซื้อมามึงไม่กล้าใส่หรอก
ทำไมอ่ะ
ซื้อมาเพื่ออะไรวะ
วันนี้มีคนเลี้ยงแทนละ
เว้ยใครเอ่ย ว้าย
พี่เซน
เดินยิ้มอะไรอ่ะมึง มันเป็น feel แบบมันคืนดีกันแล้ว 100%นะมึง get
นี่พี่เลี้ยงหนมเองนะ
ดีพี่ชินจะกินให้พุงแตกเลย
ปะ
โอ้
มึงกูเขิน
จะเกินไปแล้วเราอ่ะ
เฮียครอบครัวสุขสันต์ว่ะ
มันต้องกินฉลองกันไงที่พี่ชินง้อพี่เซนได้
อืม
พี่ไม่ได้ง้อ
ปากแข็ง